กินเบียร์บ่อยๆเป็นอะไรไหมครับนะฮะก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่คนเราเสพติดอันนึงเลยก็คือแอลกอฮอล์หรือเหล้าเพราะกินแล้วมันรู้สึกนอนหลับได้ผ่อนคลายมีความสุขหายเครียดได้สังสรรค์กับเพื่อนอยู่กับเพื่อนแล้วมีความสุขนะแต่ถ้ากินเยอะเกินไปก็ทำให้ผลเสียตามมาได้นะครับใครเคยกินแล้วมีผลเสียตรงกับข้อไหนลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะข้อแรกนะคือเรื่องของถ้าในผู้ชายเนี่ยจะลดความสามารถในการแข็งตัวของอวัยวะเพศลดความสามารถในการสืบพันธุ์แล้วก็ฮอร์โมนผิดปกติได้อย่างที่สองถ้าในผู้หญิงเนี่ยเมนจะมาผิดปกติได้แล้วก็ ลูกที่เกิดมาถ้าคุณกินในช่วงแรกของการตั้งครรภ์เนี่ยลูกจะเกิดมามีใบหน้าที่เจริญเติบโตผิดปกติได้ ที่สามอาจจะเป็นโรคตับได้โรคตับเนี่ยส่วนใหญ่ถ้ากินเหล้าเนี่ยช่วงแรกจะมีเกิดตับอักเสบเกิดขึ้นนะตอนที่กินเหล้า นะฮะแล้วก็กินไปนานๆจะมีไขมันมาเกาะตับและสุดท้ายจะทำให้เรากลายเป็นตับแข็งได้อย่างที่สี่คือโรคหัวใจนะโรคหัวใจเนี่ยกินแล้ว เหล้าเนี่ยทำให้มีความดันโลหิตสูงขึ้น ทำให้เกิดโรคหัวใจขาดเลือดตามมาได้ทำให้เกิดโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะตามมาได้ นะอย่างต่อไปห้าคือโรคของทางเดินอาหารนะถ้ากินเหล้าช่วงแรกเนี่ยถ้าท้องว่างทำให้เกิดกระเพาะอักเสบได้กระเพาะอาหารอักเสบนะแล้วก็ทำให้เกิดตับอ่อนอักเสบได้คุณจะมีการปวดจุกท้องเรื้อรังตรงบริเวณลิ้นปี่ได้บ่อยๆหกคือโรคสมองเสื่อมนะกินไปนานๆเนี่ยคุณจะมีปัญหาความจำได้และอาจจะเป็นคล้ายๆอัลไซเมอร์ก่อนวัยได้ ข้อเจ็ดนะคุณมันเพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งได้เป็นแบบพวกมะเร็งช่องปากมะเร็งเต้านมลำไส้ใหญ่มะเร็งตับ มะเร็งหลอดอาหารนะฮะ อย่างที่แปดคือเส้นประสาทจะไม่ดีและมีการชาอ่อนแรงปวดเมื่อยตามตัวได้อย่างสุดท้ายอย่างที่เก้าเนี่ยกินไปนานๆมันจะขาดวิตามิน บี หนึ่ง หรือไทอามีนได้ คุณจะมีการเรียกว่า Wernicke-Korsakoff Syndrome จะมีการเดินเซตากระตุกแล้วก็สับสนได้ นะอันนี้เป็นเก้าข้อที่อาจจะเกิดได้นะถ้าคุณกินเบียร์หรือกินเหล้าในปริมาณที่เยอะเกินไปและนานเกินไป นะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องแอลกอฮอล์ก็ลองถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับการเลิกบุหรี่เลิกเหล้าเนี่ยสามารถเลิกได้นะครับพบจิตแพทย์ก็จะมียาที่ช่วยให้เลิกได้ก็มีครับ